จากนั้นนะคะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 38 ได้นำกำลังพลพร้อมชุดแพทย์เดินเท้าจากโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ร่วมกับผู้นำชุมชนและอสม.ลงพื้นที่ช่วยเหลือเยี่ยมเยียนให้กำลังใจมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งผักปลอดภัยเมล็ดพันธุ์ผักจากโครงการทหารพันธุ์ดีน่านและกล่องยาเวชภัณฑ์ไปให้กับกลุ่มผู้เปราะบางนะคะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการและทุพพลภาพในพื้นที่ตำบลท่าน้าวอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านจำนวน2ครอบครัวค่ะประกอบด้วยครอบครัวของนางหลีทองลอบอายุ 80 ปีซึ่งเป็นผู้สูงอายุป่วยเป็นโรคหัวใจนะคะอาศัยอยู่กับน้องชายที่พิการตาบอดและเป็นโรคเบาหวานมีฐานะยากจนมีบุตรสาวคอยดูแลค่ะและนางสาวปีวรายวงใจเป็นผู้ป่วยทางด้านสติปัญญาช่วยเหลือตัวเองได้น้อยมากนะคะอาศัยอยู่คนเดียวค่ะบิดามารดาเสียชีวิตปัจจุบันมีลุงและป้าคอยดูแลซึ่งกลุ่มเปราะบางและครอบครัวดังกล่าวก็มีความซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้รับการช่วยเหลือในครั้งนี้